นี่ก็ใกล้จะถึงวันวาเลนไทน์ วันวาเลนไทน์ที่14 กุมภาพันธ์ ก่อนวันมาฆบูชา ที่จริงวันเป็นวันที่ดีนะ ความหมายก็หมายถึง วันแห่งความรักเพื่อนมนุษย์ เป็นความรักสากล แต่มนุษย์ที่มีกิเลสเอามาแปลความหมาย ไปอย่างอื่นหมดเลย กลายเป็นวันชิงสุกก่อนห่าม ลักจุลหกชิงสุกก่อนห่าม ซึ่งทำให้ เกิดปัญหาทางสังคมในภายหลัง อีกเยอะแยะเลย เพราะนั้นนี่ตัวเล็กๆนี่วัยรุ่นวัยอะไรต่างๆที่เตรียมตัวที่จะลักฉุกละหุกชิงสุกก่อนห่ามเนี่ย คิดให้ดี อย่างนั้นก็มาศึกษา ปู่ย่าตายายสมัยก่อน เขามีขั้นมีตอนของความรัก กันอย่างไรนี่ เอาฟังเลยนี่ฝากรักจ้า
แม้นเพียงได้สบในตาฉันยังประมาลืมกายสิ้นความละอายหากใจไม่ไหว เพ้อชม ดูท่าที่อาดงเราใจให้ลง รักนิยม วงสังคมต่างชื่นชม วิญญา หรือเทพบุตร จำแลงพระพรหมท่านแสงแปลงมาท่วงที่วาจาเสน่ห์ตรึงตราเราใจ ปล่อยความรักชักนำแล้วแต่กรรมนำไป รำครวญความใน จากดวงใจ จริงจริง เฝ้าสงวนตัวเพื่อให้เธอ คนเดียวไม่แลเลี้ยวห่วงใย ใครเลย แม้เราจะอยู่ไกลกันฉันคงรักมัน ยืนยงด้วยจิตพะวงผูกพันซื่อตรงฝังตรึง ยามย อยู่เคียงตัวเธอหัวใจพร่ำเพ้อ เพลอคะนึงใจรักตรึงเฝ้ารำพึงคิดไป หวังเธอเป็นร่มโพธิ์ทองพิทักษ์ปกป้อง ห่วงภัยร่มรื่นหาไทยหากได้ดวงใจ ไว้ ห่วงพะวงละเมอรักแต่เธอจริงๆได้เธอพึ่งพิง มุ่งใจ จริงจริง เฝ้าสงวนตัวเพื่อให้เธอ คนเดียวไม่แลเลี้ยวห่วงใย ใครเลย
แมวยังคิดออก แมวยังคิดออกเลยเนี่ย แล้วหนูหนูทั้งหลายปีนี้ปีหนูดีหนูคิดออกกันแล้วหรือยัง ต้องไปคิดนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ